หลังจากที่ส่งหนังจอเล็กอย่างบันทึกกรรมและหนังดังสุดสัปดาห์กระหึ่มจอช่อง 3 จนแฟนๆ ติดกันงอมแงมทั่วประเทศมาแล้ว 3 พันธมิตรเว็บเอนเตอร์เทนเมนต์ My at Work และภาคภูมิใจ ก็จับมือร่วมกันอีกครั้งกับก้าวสำคัญ บุกตลาดภาพยนตร์ไทยกับโปรเจกต์ยักษ์ หนังวัยรุ่นสยองขวัญเรื่องผีเข้า ได้นางเอกสวยเซ็กซี่ Gybzy วานิดาและฟางชนันทรนำแสดงโดยมีภาคภูมิวงศ์จินดา รับหน้าที่กำกับและทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้อง พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเหล่าสื่อมวลชนไปเมื่อเช้านี้ และจะเริ่มถ่ายทำกันปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ตอนที่ผมทำบันทึกกรรมกับหนังดังสุดสัปดาห์เนี่ยผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้กำกับหลายคนมาก ชั้นนำของประเทศเลยครับเกือบหมดแล้วเราก็ได้ศึกษากันได้คุยกันตลอดว่า มันเป็นยังไงมันตลาดมัน ควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ผม คิดว่าเรารู้แล้วล่ะว่าเราน่าจะลองมาทำหนังใหญ่ได้แล้ว
คนไทยทำหนังผีเก่งค่ะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน แล้วก็รับประกันว่าเรื่องนี้จะมีอะไรที่มันแตกต่างออกไปค่ะ เราอาจจะเป็นแบบผีเข้าในอีกแบบนึงก็ได้ที่แบบไม่เคยเห็นแน่นอน